สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 12 ตุลาคม พระธรรมอิสยาห์บทที่ 39 40 พระธรรมอิสยาห์บทที่ 39 40 บอกเราเหมือนที่พูดใน 2 พงกษัตริย์บทที่ 20 ที่พูดถึงคณะทูตของบาบิโลนที่เฮเสคียาได้เปิดให้ดูทุกสิ่งเพราะความอวดตัวเพราะความเย่อหยิ่งของเขาพระเจ้าจึงบอกว่าทุกสิ่งที่เขาเห็นเขาจะเอาไปทั้งหมดและบทที่ 40 พูดถึงพระเจ้าพระองค์และพูดถึงยอห์นผู้ให้บัพติศมาจงเตรียมทางในถิ่นทุรกันดารสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าจงทำทางหลวงของพระเจ้าในถิ่นทุรกันดารให้ตรงและเราได้เห็นเลยว่าพระเจ้าจะนำความชื่นชมยินดีการเป่าร้องถึงพระองค์เป็นสิ่งที่สำคัญสุดท้ายของบทที่ 40 แต่บรรดาผู้ที่รอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความหวังจะฟื้นกำลังขึ้นใหม่พวกเขาจะกางปีกทะยานขึ้นเหมือนนกอินทรีพวกเขาจะวิ่งโดยไม่รู้จักเหนื่อยพวกเขาจะเดินอย่างไม่รู้จักโรยแรงขอให้เรามีท่าทีรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นนั้นนั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ